อ่าพี่ครับพี่ครับผมอยากหัดกีตาร์ครับอ่าแล้วผมกลัวเจ็บนิ้วมากเลยผมไปซื้อปลอกนิ้วอันนี้มาใช้แล้วกันนะฮะโอเคอ่าลองดูครับผมตีคอร์ด C นะ ฮึบฮึบ ดูเก้ๆกังๆไงไม่รู้อะ กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา นอนไปเลยนอนนิ่งๆไม่ต้องมา <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลองให้รู้ by น้าปูเฮ้ย นับวันจะดูเหมือนยิ่งเหงาเข้าไปทุกที <laughs> เฮ้ยแต่เขาคลายล็อกแล้วนะต่อไปนี้น้าปูจะสามารถไปเล่นดนตรีได้แล้วเพราะว่าต่อไปนี้จะสามารถไปเล่นดนตรีได้เราก็เลยมีสินค้าหนึ่งชิ้นนะสั่งมาจาก Lazada ด้วยความที่ไม่ได้เล่นนานไงคราวนี้นิ้วเนื้อเนี่ยไอ้ไอ้ความด้านเนี่ยมันก็จะหายไปแต่หน้ายังด้านเหมือนเดิมนะ สไลด์ไปเรื่อยๆใน Lazada อีกครั้งหนึ่งครับผมได้เจ้านี่มาฮะซองน้อยๆหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรน้าปูก็สงสัยตัวเองฮะว่ามึงซื้อมาทำไม <laughs> อยากรู้ไงเพราะว่ามั่นใจว่ามีเพื่อนๆหลายคนโดยเฉพาะมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มฝึกหัดอย่างเงี้ยคงจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยไออุปกรณ์ชิ้นเนี้ยมันใช้ได้จริงไหมมันคือ ปลอกนิ้วอืมปลอกนิ้วกันเจ็บเราจะมาดูกันว่ามันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นหรือทำให้ชีวิตลำบากขึ้น เท่าไหร่วะแปดสิบบาทมั้งอ่าแปดสิบบาทเอ้ยไม่ไม่ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะไม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันแต่จำราคาไม่ได้ไม่ถึงร้อยครับผมส่งมาในซองนี้เขามีสามไซส์นะมีไซส์ L ไซส์อ่าเอ้ยมีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่าน้าปูสั่งเป็นไซส์ L มาไงเพราะว่าเราตัวคนตัวใหญ่อ่ะใหญ่เราใหญ่ <laughs> เอ้ยไม่จริงอ่ะถ้าใหญ่ต้องเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล คุยเรื่องอะไรวะเนี่ย <laughs> แกะเลยแล้วกันเฮ้ย นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนออันนออ้าว เดี๋ยว กูสั่งไซส์ L ไปไม่ใช่เหรอทำไมมาไซส์ M อ่ะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เปิดมาก็พลาดแล้วอ่ะไม่เป็นไรมันน่าจะใส่นิ้วเราได้อ่ะแกะขั้นที่สองกันครับผมปลอกนิ้วสวมสำหรับมือใหม่หัดเล่นเนาะอันนี้เนี่ยขออนุญาตเป็นตัวแทนสำหรับคนที่กำลังฝึกเล่นแล้วกันแล้วแบบมีปัญหานิ้วเจ็บนิ้วนิ้วด้านนิ้วถลอกอะไรเงี้ยน้าปูไม่รู้ว่ามันจะใส่นิ้วน้าปูได้เปล่าวะเพราะเราสั่งไซส์นี่มา ไซส์แบบว่า ไซส์ L อ่ะมึงมึงส่งไซส์ M ไหมกูเพื่อ โอ้โห โอ้โห เห็นเห็นถึงความยากลำบากเลยอะ คือคือสั่งไซส์ L เฮ้ย เนี่ยมันนิ้วเด็กน้อยอะ <laughs> เราจะพยายามยัดมันเข้าไปให้ได้ของที่มันยุ่งยากกว่านี้เรายังเคยยัดมาแล้ว พูดเรื่องอะไรวะเนี่ยโอเค แน่นๆนิดนึงแหละเพราะว่ามันไม่ใช่ไซส์ที่เราสั่งมาฮะโอ้ยขายของอย่างนี้ก็เช็คออเดอร์ลูกค้าหน่อยเถอะเราก็ว่าแบบเฮ้ย จะทำแบบว่าไม่ ไม่ต้องบ่นแล้วนะก็ยังได้บ่นจนได้ <laughs> เนี่ยแล้วมันก็ยุ่งยากอ่ะแล้วมันก็ยุ่งยากอ่ะมันใส่ยากอ่ะ โอเคครับผมลองนึกภาพนะถ้าเราเป็นนักดนตรีอาชีพเว้ยเราขึ้นไปเล่นบนเวทีแล้วเราใส่ไอ้ปลอกนิ้วเข้าไปอย่างเงี้ยขึ้นไปเล่นบนเวทีอ่ะมัน เฮ้ยมันดูมันดูเท่นะดูเจ๋งนะลองดูลองดูวันนี้ได้อ่าเป็น Werman อาร์ สี่ หนึ่ง เอส นะครับผม <laughs> สัมผัสแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับร่างกายก่อนสัมผัสแรก โอ้โหอือหือ อือหือสไลด์สไลด์สไลด์แล้วแบบว่าดูฝืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะลองดูลองดูลองดูสมมุติว่าอ่ะเป็นมือใหม่เลยนะอ่าพี่ครับพี่ครับผมอยากหัดกีตาร์ครับอ่าแล้วผมกลัวเจ็บนิ้วมากเลยผมไปซื้อปลอกนิ้วอันนี้มาใช้แล้วกันนะฮะโอเคอ่ะลองดูครับผมตีคอร์ด C นะ ฮึบ ฮึบ ดูเก้ๆกังๆไงไม่รู้อะ เอาละเริ่มเจอปัญหาแล้วเอามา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  คอร์ด G คอร์ด G คอร์ด F คอร์ด F คอร์ดคอร์ด A minor ความรู้สึกของน้าปูตอนนี้นะเหมือนอะไรรู้ป่ะอารมณ์เหมือนเราเราฝึกหัดกีตาร์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมสัมผัสที่มันเปลี่ยนไปอ่ะคือ ไอเนี่ยปกตินิ้วเราอ่ะเราจะมีความเคยชินว่ามันจะมีความกว้างความอ้วนความอะไรเท่านี้พอมาใส่ปลอกนิ้วเว้ยพอจับคอร์ด C อย่างเงี้ยเฮ้ย บอด <laughs> บอดเพราะอะไรรู้ไหมเวลาที่กดเนี่ยเอาเอานิ้วชี้กดอย่างเงี้ย ปกติอ่ะปกติถ้าเรากดอ่ะถอดออกก่อนถ้าเรากดใช่ไหมเราจะรู้ว่า นิ้วเราอ่ะมันมันควรจะองศามันควรจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอใส่นี่เข้าไปปุ๊บนะอีท้องมันอ่ะอ่ะใส่ให้แน่นๆเดี๋ยวจะหาว่าไปบูลลี่สินค้าเขาใส่ไม่แน่นเองแล้วหาว่าของเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย พอใส่เข้าไปปุ๊บเว้ย ไอ้ท้องนิ้วตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดถูกป่ะท้องนิ้วเนี่ย ไอ้ซิลิโคนที่มันมันนั่นขึ้นมาเนี่ย มันไปโดนอ่ะมันไปเบียดสายอื่นอ่ะอาจจะคอร์ด G ที่บ้านเคยเลี้ยงแมวป่ะ แล้วแบบว่าเราเอาเทปกาวเอาสกอตเทปแล็กซีลไปแปะที่หลังแมวอ่ะมันจะมีอาการแบบว่าเดินเดินลำบากอ่ะจุ้งจุ้งจุ้งเฮ้ยแม่งอารมณ์อย่างนั้นเลยเว้ย <laughs> คือประสาทสัมผัสมันเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะครั้นลองลองเล่นแบบว่าโซโล่แบบสไลด์นิ้วหน่อยนะหยิบหยิบ pick กันหยิบ pick กันอ่า โห อือหือ จะดีดใส่ตาปะวะไม่เอาเอาทิ้งปิ๊กไปไม่ถนัด เฮ้ยมันก็มีประโยชน์นะมันมีประโยชน์ยังไงรู้ไหม มันมีความรู้สึกว่า ต้องใช้น้ำหนักนิ้วเยอะขึ้นมากอะในการที่แบบ เนี่ย แล้วยิ่งไอ้พวกลูกสไลด์นะอ่ะสมมติเล่นเป็นเพลง อือหือสไลด์ยาก บอดด้วยบอดด้วย เกี่ยวไม่ติดด้วย มองไปบนนภาค่ำคืนที่ฟ้ามีดวงดาว ครั้งหนึ่งเอ่ยสองเราเคยนั่งคลอเคล้าเคียงกัน ต่างอยู่ภายใต้อ้อมแขนเราทั้งสอง สอง สอง โอ้มึงอยู่คนเดียวเหอะ เอาเล่นแบบตบสายตบสาย ยังจำความนิ่มนวลสองมือคู่นั้นที่เคยต้องจับ ยังซาบซึ้งในรสหอมละมุนของกลิ่นแก้มนวลยังจำแรงลมผ่านผิวเรียมฝีปากที่กระทบข้างหู เมื่อครั้งที่เรากระ ช่วงจังหวะสไลด์เมื่อครั้งเมื่อครั้งเมื่อครั้งที่เรากะ <laughs> ยุ่งยากกว่าเดิมอีก เอาเพลงอีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งอ่ะ ลมเอ่ยลมจะพัดมาทำไม ถ้าตอนที่เจ้าจะพัดผ่านไปเจ้าพัด ข้าไปด้วย พัดกลับมาเลยเจ้าลมใจร้ายเจ้าลมแห่งสวยและพาคนรัก ต้องเป็นเพราะลมเพราะลมแน่ๆนั่นแหละไม่ต้องสงสัยที่พัดแรงจนใจคนรักข้าให้ลอยหายจนไม่อาจหวนทั้งทั้งที่เราทั้งสองนั้นสุดแสนจะคู่ควรแต่เป็นเพราะลมด้วยล้วนๆที่พัดพาใจเธอลอยไปอ่ะโซโล่ ให้อธิบายความรู้สึกตอนนี้นะ ถ้าใครที่มั่นใจว่าตัวเองเล่นเก่งแล้วปูไม่ได้เล่นเก่งนะปูแค่พอเล่นได้ลองซื้อไปใช้เว้ยคุณจะได้อารมณ์ของ เอ่อเด็กๆที่ฝึกใหม่หรือใครที่กำลังจะสอนใครสักคนเล่นกีตาร์แล้วคุณก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของเขาว่าทำไมแค่คอร์ด C มึงจับบอร์ดวะทำไมแค่คอร์ด D มึงจับบอร์ดวะเฮ้ยทำไมแค่สไลด์สไลด์นิ้วเงี้ย มึงทำไม่ได้วะเฮ้ยคุณลองซื้อไอ้เนี่ยไปใช้คุณจะเข้าใจความรู้สึกเขาแล้วคุณจะไม่ว่าเขา <laughs> เฮ้ยมันมีประโยชน์นะในในความที่แบบว่าไม่น่าจะมีประโยชน์เนี่ยมันมีประโยชน์เว้ยคือมันทำให้เราหวนรำลึกอ่ะหวนรำลึกถึงอดีตในวันที่เราฝึกเล่นกีตาร์ครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่าโห มันเนี่ยมันกูว่ากูจับถูกกันนะทำไมมันบอดวะอ๋อท้องนิ้วมันไปโดนสายอื่นเฮ้ยมันโอเคว่ะ <laughs> แต่ถามว่าแนะนำให้ซื้อไหม <laughs> ไอเลย <coughs> ขอโทษขอโทษไอเลย ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าเกาหัวยาก <laughs> คือ ฝึกไปเถอะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ฝึกไปเถอะเอ่อเล่นกีตาร์ฝึกไปเถอะเอาชิบหายถอดไม่ออก <laughs> แน่นใช่ มันจะเจ็บนิ้วมันจะอะไรก็ตามแต่ฮะค่อยๆฝึกไปทีละนิดคือถ้ามันรู้สึกว่าไม่ไหวเราเราก็พักแค่นั้นเองไปซื้อไออุปกรณ์พวกนี้มานะนอกจากจะใช้ไม่ได้แล้วร้านค้ามันยังส่งผิดไซส์มาให้ด้วยสั่งไซส์ L มึงส่งไซส์ M มาไอชิบหาย <laughs> ไม่อยากจะหยาบคายในคลิปเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นคนเถื่อนถอยปกติเราจะเป็นคนแบบว่าเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นนะฮะฝึกฝึกฝึกด้วยตนเองดีกว่าฮะเนี่ย เนี่ยโอ้โหได้ความภาคภูมิใจมาก เอาเลย <laughs> พอพอใช้ไอ้นี่เสร็จปุ๊บกลับมาเข้าสู่โหมดตัวเองแบบว่าพื้นฐานเอ้า คือเขาเรียกว่าอะไรนะความเคยชินและทักษะกูหายหมดเลยเพราะว่าไปชินกับไอ้นี่แล้ว <laughs> โอเคครับผมปลอกสวมนิ้วจาก Lazada ปังหรือพังกว่าเดิมนะเอ่อพังฮะ ฝึกเถอะฝึกฝึกขอร้องนะฝึกฝึกอ่ะใส่กลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ่ะจริงๆจริงๆเขาก็เป็นสินค้าที่คุณภาพโอเคนะ อ่ะเหี้ยใส่ยากเลย แต่อย่างที่บอกฮะเอ่อหลายๆอย่างหลายๆอันเนี่ยมันเป็นเรื่องของทักษะถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่พยายามฝึกมันเนี่ยเมื่อไหร่มันจะทำได้เออเมื่อไหร่มันจะเคยชินคือหาตัวช่วยอยู่ร่ำไปอะไรประมาณนั้นน่ะคือสมัยก่อนนะสมัยที่แบบว่าน้าปูเล่นดนตรีแบบโอ้หนักๆเลยนะคืนหนึ่ง สามสี่ เบรกเนี่ยนิ้วมันเจ็บมันอะไรอย่างเงี้ย เราทำไงรู้ไหมอันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะอย่าไปทำตามนะกาวร้อนอ่ะกาวตาช้างอ่ะ หยอดหยอดที่ปลายนิ้วฮะให้มันแข็งแข็ง <laughs> เราจะได้ เราจะได้ไม่เจ็บนิ้วไง แต่เอาไอ้พวกนี้มาเนี่ยโอ้โหคิดดูถ้าเป็นมือกีตาร์โซโล่อะขึ้นไปโซโล่บนเวทีอย่างเงี้ยเออ เนี่ย จังหวะที่แบบสไลด์อ่ะ โคตรทรมานเลย <laughs> โอเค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 อ่าสรุปเลยแล้วกันนะฮะสรุปเลยแล้วกันว่าไอ้แปดสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทหกสิบเจ็ดสิบไปซื้อกาแฟเถอะอย่าเอามาซื้อไอ้นี่เลยเปลืองตังค์ฝึกเอาดีกว่า <laughs> ลองให้รู้ by น้าปูนะครับผมลองไปเรื่อยอ่ะเราลองเพื่อที่จะแบบว่า เป็นเนี่ยด่านหน้าในการทดสอบสิ่งของเหล่านี้ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงถ้ามันใช้ได้จริงอย่างที่น้าปูบอกหลายๆคลิปคือเฮ้ยซื้อเลยซื้อได้แต่ไอ้อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซื้อหรอกซื้อมาก็หงุดหงิดอะแต่ถ้าอยากได้อารมณ์ feel แบบว่าย้อนกลับไปสมัยฝึกเล่นกีตาร์ใหม่ๆอ่าโอเคเอาที่สบายใจซื้อมาเล่นเลยอ่า <laughs> นะครับลากันไปก่อนครับผมคลิปนี้ลองให้รู้ปลอกนิ้วสวมกันเจ็บ พังหรือปังปังพังพัง แล้วกลับมาพบกันใหม่ลองให้รู้ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามกันมานะฮะ สวัสดีครับ